เราเกิดมาสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยคืออะไร บางคนก็อาจจะตอบกันไปคนละอย่างนะคะ แต่สำหรับคนที่ได้ยินคำว่าพุทธศาสนา แล้วก็ได้สะสมความเห็นถูกที่เห็นประโยชน์สูงสุดในชีวิต เพราะว่าทุกคนเกิดแล้วต้องตาย สิ่งที่คิดว่าได้มาแล้วทั้งหมดทุกวัน แม้แต่เมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหน ความสุขเมื่อวานนี้อยู่ที่ไหน เรื่องสนุกอาหารหรือว่าลาภยศก็ตามแต่จะติดตามไปถึงโลกหน้าได้ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในหนึ่งชาติที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะได้อะไร แต่ถ้าไม่ได้ฟังคำสอนนะคะ จะไม่รู้คุณค่าเลยว่าสิ่งที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูก ซึ่งบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่สามารถที่จะแสดงให้บุคคลอื่นเกิดความรู้ความเข้าใจ ในสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏเป็นแต่ละขณะในชีวิตนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นประโยชน์อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะมีความมั่นคงที่จะรู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ลาภซึ่งเสื่อมได้ ไม่ใช่ยศซึ่งเสื่อมได้ ไม่ใช่สรรเสริญ ไม่ใช่สุข ซึ่งเป็นสิ่งประจำโลกค่ะ ซึ่งทุกคนก็ได้รู้ได้เห็นด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเสริฐกว่านั้นก็คือการที่ได้มีโอกาสฟังพระธรรม ได้เข้าใจพระธรรม และก็สมกับเป็นผู้ที่นับถือในพระพุทธศาสนา คือในคำสอนของผู้ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องวันเดียว ไม่ใช่เรื่องครึ่งวัน แต่เป็นเรื่องที่ตลอดชีวิต ถ้าเห็นประโยชน์เนี่ยค่ะ จะรู้ว่าขาดธรรมะไม่ได้ เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าสิ่งอื่นจะเกิดขึ้นและหมดไป แต่ความรู้ความเข้าใจซึ่งเริ่มเกิดขึ้นนะคะ และก็มีความสนใจที่จะรู้ต่อไปจะเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงความเจริญคนส่วนใหญ่ก็คิดถึงความเจริญทางด้านวัตถุ แต่ว่าใจเป็นยังไง ที่กำลังเดือดร้อน และก็จะเดือดร้อนต่อไปอีก ก็เพราะจิตใจเจริญหรือเปล่า หรือว่าไม่มีความเจริญเพราะไม่มีความเข้าใจ ด้วยเหตุนี้การแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ใช่แก้ด้วยอย่างอื่นนะคะ แต่แก้ด้วยสภาพของจิต ซึ่งได้ฟังพระธรรม แล้วก็มีความเข้าใจ ซึ่งนำให้แม้แต่คิดแม้แต่ทำก็ถูกต้องยิ่งขึ้น